ให้ตายสิ นี่นายจะไปยุ่งกับพวกมันจริงๆอย่างนั้นเหรอ
ฉันชื่อวี่ฉือ เป็นสมาชิกราชวงศ์โลกวิญญาณชั้นสูง ส่วนเจ้าที่อยู่ข้างหลังฉัน ชื่อว่าเสี่ยวชาน เป็นสัตว์เลี้ยงของฉันเอง ตามธรรมเนียมของราชวงศ์เมื่อบรรลุนิติภาวะที่อายุ สิบแปด ปี จะต้องรับบททดสอบในการบรรลุนิติภาวะสุดคฤโหด นั่นก็คือการล่าสัตว์ประหลาด
จะหยุดทำไมเนี่ย ฉันเกือบตายเพราะนายแล้วนะ
ใกล้ถึงเวลาแสดงฝีมือแล้วล่ะ ตาฉันออกลงแล้วสินะ <laughs> ไฟบรรลัยกัน แผ่นดินลุกเป็นไฟ เรียบร้อย คราวนี้ทุกคนก็จะได้รู้ว่าฉันคือเด็กอายุ สิบแปด ปีที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของราชวงศ์
ดีใจเร็วไปหรือเปล่า ดูก็รู้ว่านี่ไม่ใช่บททดสอบแห่งการบรรลุนิติภาวะนะ
ใช่แล้ว บททดสอบการบรรลุนิติภาวะของฉัน คือการไปยังโลกมนุษย์ และหาเงินให้ได้ หนึ่งพัน ล้านภายใน สาม ปี สาม ปีเหรอ ล้อกันเล่นหรือเปล่า แค่สามเดือนก็พอแล้วสำหรับฉัน แล้วฉันจะรีบกลับมา โลกมนุษย์นั้นแสนต้อยต่ำ และพวกมนุษย์อ่อนแอเหล่านั้น มักเรียกพวกเราว่าเทพเจ้า อาคารการเงินแห่งศตวรรษ ว่ากันว่าเป็นที่ที่สามารถทำกำไรได้มากที่สุด <laughs> ในเมื่อเป็นถึงเทพเจ้า นั่นก็หมายความว่าไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้
ไปพ้นเลยไป ไม่มีแม้แต่ใบปริญญา ยังกล้ามาสัมภาษณ์อีกเหรอ ไม่เจียมกะลาหัวเอาซะเลย
บะใบปริญญาเหรอ สมาคม อีสปอร์ต จี เค ดี ว่ากันว่าเป็นที่ที่พวกวัยรุ่นหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำ
นี่น้องชาย ขนาดคนที่กากที่สุดอย่างฉัน แค่กระดิกเท้ายังชนะนายได้เลย เพราะฉะนั้นอย่าหาว่าฉันไม่เตือน
อะ อะไรวะเนี่ย สุดท้ายแล้ว ฉันก็ได้มาเป็นรปภ.อันแสนจะมีเกียรติ แต่มันช่างเป็นชีวิตที่แสนจะรันทดเหลือเกิน จริงด้วย
นี่อย่าบอกนะว่าจะลาออกน่ะ จะให้ฉันไปนอนกลางดินกินทรายกับนายหรือยังไงกัน ฝันไปเถอะ เฮ้เฮ้ นี่นายจะไม่คิดทำอะไรบ้าๆใช่ไหม ดูก็รู้ว่านี่มันหลอกกันนะ
ไม่ลองก็ไม่รู้ ไหนๆก็ไม่มีอะไรให้เสียแล้ว ฮัลโหลคุณป้าครับ ผมไม่อยากทำงานหนักอีกต่อไปแล้ว มาเจอกันที่ร้านมังกรเงินคาราโอเกะห้องแปดแปดแปด จะรอนะ